ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ คลิปนี้กะสิพาพี่พาน้องนี่มาเอาที่เด็ดนะครับพี่น้องที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่แหละเป็นงัวงามเมืองสารคามนะครับจากคอกของฮ้อยดิวมื้อนี้มาใหม่นะครับมีแม่ลูกให้อยู่สองคู่สองโคมแล้วก็พร้อมงัวสาว อีกสองโตวแล้วก็งัวผู้อนาคตพ่อพันธุ์อีกสองโตวนะครับพี่น้องครับถ่ายคลิปอยู่มื้อนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับเด้อเดือนมีนา ปีหกแปดนะครับพี่น้องครับก็มีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ชมนะครับเนาะ พิกัดก็อยู่ที่บ้านสงเปือยตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับนี่ก็เป็นแม่ลูกอีกคู่หนึ่งนะครับเนาะ ชุดงัวสาวนะครับพี่น้องครับอยู่ทางผุ่นนะครับเนาะมีแต่ตัวงามครับพี่น้องครับงัวนุ่มงัวสาวเนาะ เพื่อบ่เสียเวลาครับบุญชูสิพาพี่น้องไปทักทายกับทางฮ้อยดิวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็มีงัวใหม่มาฝากคือเก่าว่าหันแม่ลูก บ่ทันกัน
ครับผม
บ่พ้อกันรอบนี้เอาเอาของดีมาฝาก
ครับ
เป็นแม่ลูกแม่ท้องแล้วก็งัวสาวงัวพ่อพันธุ์ก็มีครับผม
แม่ลูกย่างเด็ดเลยเนาะคุณอ่ะเนาะ
แม่นครับผม
เอาเบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน Facebook ชื่อเสนีปัสสาคำ
ครับ
ครับผมแล้วก็การรับประกันตำหนิสากลหนึ่งเดือน จัดส่งฟรีภาคอีสานราคาตรงกันกับส่งฟรีทั่วไทยครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะนี่รายละเอียดนะพี่น้อง
ครับผม
ต่อรองไหนสุโตด้วยพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้ทุกตัวครับ
เบอร์หนึ่งฮ้อยดิวเจ้าตัวไหนครับ
เอาพอพันธุ์เนี่ยครับถึก
เอาอ่าอนาคตพอพัดนี่แหละครับพี่น้องครับนมรอนะครับเนาะอ่าราคาถูกๆว่าสันวะไอ้ตัวนี้น้องเขานี่เป็นงวดจักเดือนแล้วครับฮ้อยดิว
ๆว่าเขาก็หาเดือนกว่าครับ
ห้าเดือนลูกลูกของพ่อใดครับ
ลูกของช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลตเด้อครับห้าเดือนพี่น้องครับก็ถือว่าโครงสร้างเนื้อตัวมันเนี่ยก็ถือว่าสวย smooth ได้แหละครับผม
ใส่ได้ครับใส่ได้ได้ละ
ใส่ได้อยู่นะครับพี่น้องครับ
ไปทางคุณลูก
เออเดี๋ยวให้ฮ้อยดิวเว้ยหัวให้จะเข้ากันพี่น้อง
เออ
เออนี่ห้าเดือนหนังหนาดีที่พี่น้องเบื้องหนังข้อเอา
หนังหนาหนังคอกำลังแตกครับ
นะครับ นอกต่างๆตัวหนาดีพร้อมนะครับเนาะ ไอ้นะครับไข่อ่าดำนะครับ
ไข่สองใบ
อ่า ไข่สองสูงเท่าไหร่ร้อย
สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบสี่
ประมาณร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ
แม่นครับ
ตัวนี้ฮ้อยดิวเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
อ่ะหมื่นห้าห้าร้อยเบาๆส่งฟรี
ครับผู้ใดเอาไปเก็บไปท่อมเอา
ส่งฟรีทั่วอีสานเอาไปเลี้ยงเอาพี่น้องอ่ะมัก อนาคตพอพันธุ์ตัวหนาๆนะครับสวย smooth นี่เบื้องหน้าเดี๋ยวจะให้เบื้องหนังข้อชัดๆเด้อครับเด้อ หนังข้อนี่ตัวนี้นี่ถือว่าหนาเลยเด้อครับพี่น้องเบื้อง นะครับเล็บบ่มีปัญหาเนาะ นี่เบื้องเอาแผ่นหลังเอาเบื้องมุมสูงนะพี่น้องดูหลายๆมุม หูบ่ยาวดอกครับทรงสวย smooth นะครับเนาะ
ไม่มีตำหนิแน่นอนครับ
บ่มีตำหนิหยังนะครับพี่น้องครับไข่สอง องศาเบื้องเอามุมนี่องศาเรื่องสวยๆเลยแหละครับ เบื้องชัดๆเด้อพี่น้องเด้อค่อยๆเบื้องไปนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้เบื้องเงาหางนี่เงาหางง่ายๆนี่แหละครับ นี่นะครับ นี่เด้อเบิ้งไข่สองนะครับพี่น้องนี่เอาหางบักใหญ่เด้อครับเราจะไว้ให้เบิ้งข้างซ้ายนะครับนี่บ่ปานบ่ดังดอกครับผม อ่ะเรียกเอานะครับ หางบ่ดอกบ่แซมก็ถือว่าตัวสวยงามดีครับผมในอ่าราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ หมื่นห้าพันห้าร้อยใส่ร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่าตัวแรกตัวที่สอง
เป็นพ่อพันธุ์ด้วยกันครับ
เป็นพอพันธุ์ตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้ตัวใหญ่เด้อครับบัดนี้พี่น้อง พอพันธุ์ตัวนี้นี่ ลูกของพอใดครับ
วิโก้สองล้านครับ
วิโก้สองล้านน้องเขาจักเดือนครับ
อายุสิบเอ็ดเดือนครับ
อายุสิบเอ็ดเดือนนะครับพี่น้องครับหนาลึกนะครับพี่น้องเบื้องหนังข้อเป็นสันเป็นสัน องศาเรื่องก็สวยเอาผู้ใดมักย่อยๆก็เอาตัวนี้ครับ สูงเท่าไหร่ให้เดียวตัวนี้
สูงร้อยสามสิบบวกบวกครับ
อันนี้คือใส่ร้อยสามสิบบวกนะครับไข่สองนะครับเนาะตัวนี้ห้อยเดียวเปิดไว้ที
สองหมื่นหนึ่งพันพ่อครับ
นี่ตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพี่น้องครับสองหมื่นมิลมิลนี่แหละครับผมสองหมื่นหนึ่งพันนะครับเด้อ ลูกของวีโก้นะครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้หนาลึกดีนะครับ นี่ผู้ใดหางบสองหมื่นได้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ สองหมื่นหน่อยๆนะครับเนาะสองหมื่นหนึ่งพันนะครับ นี่ มาเบิ่งเอาเดี๋ยวจะให้เบิ่งเล็บไกลๆนะครับเบิ่งที่ละส่วนไปนะครับเนาะ
เล็บสวยครับ
เล็บสวยๆนะครับองศาลึงกับงามๆนะครับ
ครับบ่มีด่างบ่มีปานครับ
นี่บ่มีปานบ่มีด่างเด้อครับเด้อเดี๋ยวไล่เบิ่งให้
บ่มีด่าง เออ
นี่ด้านซ้ายนะครับพี่น้อง นี่ ลึกๆหนาๆนะครับ บ่มีปานบ่มีด่างนี่เดี๋ยวเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง
เออสวย
นะครับนี่นี่นี่เบิ่งมุมนี่นี่แหละ สองหมื่นหนึ่งนะพี่น้องครับสองหมื่นหนึ่งนะครับยังต่อได้อีกนะครับส่งให้พี่ทั่วอีสานพร้อม เดี๋ยวจะให้เบิ่งไข่นะครับเนาะนี่ ไข่สองหางบ่ดอกบ่แซมเบื้องไกลๆครับ นี่ ใส่ร้อยร้อยสามสิบกัวด้วยครับพี่น้อง เบื้องความลึกครับ ตัวที่สองแล้วนะครับเนาะนี่ ตัวสามหอยเดียวเจ้าตัวใด
ตัวนั้นครับ
ตัวสามเป็นงัวสาวเนาะ
ลูกสาวของ เอฟ หกแปด
ลูกสาวของเคฟหกแปดนะครับพี่น้องเด้อนี่ งัวสาวลูกเคฟหกแปดน้องจักเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนครับ
อายุเจ็ดเดือนสูงเท่าไหร่ครับหอยเดียวตัวนี้
ประมาณร้อยสามสิบครับ
ใส่ประมาณร้อยสามสิบนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดหางัวสาว สูงร้อยสามสิบนะครับเคหกแปดตัวนี้ห้อยเดียวเปิดเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
ตัวนี้หมื่นห้าได้พี่น้องครับหมื่นห้าได้ใส่ร้อยสามสิบนะครับเนาะ เอานี่ ผู้ใดหาเคหกแปดอยู่เก่าตัวนี้เป็นงัวโบดนะครับเด้อ งัวแดงโค้งสั่ง
โครงสร้างดีครับขาด ขาดขาดแต่ครบอ้วน
อ่าเป็นงัวที่โค้งสั่งแข้งขานี่สูงใหญ่ดีนะครับพี่น้องครับแค่อายุแปดเดือนนะครับเนาะ นี่แปดเดือนแต่สิยางให้เบิ้ง อ่าอ้อมๆนะครับพี่น้องนี่ บดเต็มคือกันครับ บดเต็มใบนะครับเนาะ ด้านซ้ายก็บ่มีปานบ่มีด่างครับผม
กินเก่งครับกำลังตึงขึ้นครับ
นี่นะครับกินเก่งกำลังตึงนะครับพี่น้อง นี่ นะครับ กำลังตึงนะครับ ตัวนี้ไหมพี่น้อง
ตอนนี้
เดี๋ยวจังเบิ้งกันนะครับที่เด็ดเลยล่ะตัวนี้
อ่า
อ๋อหนาครับ อ่ะตัวนี้หมื่นห้า นะครับ หมื่นห้า อ่ะ เห็นชัดไปครับผมเออ นี่เอามักตัวใดเลือกเอานะครับเนาะ
ในเบอร์ซี่ตัวนี้ครับ
ต่อไปเบอร์ซี่นี่เป็นงัวสาวนะครับตัวนี้ก็หนาตันแขนดีคือกันนะครับ
ตันมือกือกันครับ
งัวสาวตัวนี้ลูกพ่อได้ห้อยเดียว
ฮุตตันเก้าเก้าเก้า
ฮุตตันเก้าเก้าเก้านะครับพี่น้อง อ่ะตัวนี้เป็นงัวหัวโลนเห็ดเขาให้แล้วนะครับนี่ถ่ายอย่างอลังการเลยแหละครับผมนี่ถ่ายแบบเบิ่มๆจัดเต็มนะครับเนาะ อ่ะ
ง่วยง่วยหญ้าก็อ้วนได้
หลังเปๆนะครับพี่น้อง
ครับผม
แผ่นหลังเปๆนะครับเด้อ ไว้อีกลูกไป นี่
นอกตั้งตรงครับบ่มีเอียงบ่มีลมครับผม
ตั้ง อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเออ
ไปเอียงมันเบื้องล่างพุ่นป่านนี่
เอาเอียงทางพี่ลงมาเดี๋ยวนี้ชัดเออเอียงมาทางนี้
ไป ไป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 
เออมันยังสีชัดเออนี่เบิ่งจะชัดมุมนี่พี่น้องเอา
เออสวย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 
พยายามให้มุมพี่น้องชัดที่สุดนะครับเดี๋ยวเด้อควร จอดกันลูกจอดกันมาเนี่ย ตัวนี้นี่ เอ่อ ให้เดียวเปิดที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ลูกสาวฮุตตันแปดเดือนเปิดสองหมื่นห้าครับ
เปิดสองหมื่นห้าได้พี่น้องครับตัวหนาๆนี่แหละครับผม
ต่อรองได้
สองหมื่นห้าต่อรองได้สูงนี่ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยประมาณร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าถึงร้อยสามสิบ
ร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้าถึงร้อยสามสิบได้ครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่ ตัวหนาๆตัวใหญ่ๆเลยแหละครับ
ไผสิเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นี่ก็คือเหมาะเลยแหละครับ
แม่พันธุ์ตัวหนาๆนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ให้เบื้องแผ่นหลังรองหลังนะครับหนอกต่างๆเลยล่ะ อ่ะตัวนี้เด็ดนะครับเด้อผู้ใดมักงัวดูกหมูหุ่นตันๆหาแม่บอกหนาๆอยู่เอาเบื้องมุมนี่นะครับ นี่เอาสิใหญ่ไปได้อีกหลายพี่น้องครับ
เพิ่งแปดเดือนครับสบายใจได้
แต่ อายุแค่แปดเดือนนะครับพี่น้องครับเบื้อง การถ่ายบักนาวตัดนะครับเนาะ เราจะให้เบื้องเงาหางอีกชัดๆนะครับ
ชิ่งดีลามเลิกดีครับ
นี่ <coughs> นี่แหละครับ ทีเด็ดเลยนะครับจากคอของฮ้อยดิว อ่ะสวยงามหนาเลี้ยงสมราคาสูโตแหละพี่น้อง ตัวต่อไปครับ
แม่ลูกครับ
ต่อไปเป็นแม่ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อลูกตัวแม่ อ่าอันนี้ลูกจักเดือนเหรอครับ
ลูกสามเดือนกว่าจะเข้าสี่เดือนของเคหกแปดครับ
เคหกแปด อ่าแม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่
เอาอาตีไปร้อยสี่สิบครับ
ใส่ร้อยสี่สิบเด้อพี่น้องเด้อใส่ร้อยสี่สิบนะครับเนาะ
ครับ
เออนี่แหละลูกที่เท่าไหร่ครับ
ทองที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะ
แม่นครับ ไป
แม่ทับไปไปนี่
ยั่งครับ
แม่ทองว่างอยู่เออนี่
แม่นครับ
เป็นงวดแดงโบดเด้อครับพี่น้องครับ
ครับคิงดีนะดีออกจะออกดุกหมูครับ
เอองวดจะออกดูกหมูพุ่นละครับผมเดี๋ยวน้ำเบิ้งลูกจะเข้ากันพี่น้อง เออนี่นะครับ คู่นี่ให้เดี๋ยวเปิดไว้ที่เท่าไหร่
เอาแบบราคาสบายๆเลยสองหมื่นเก้าพ่อ
อ่ะคู่นี่สองหมื่นเก้าได้พี่น้องครับแม่ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เติบอยู่พี่น้องนี่แม่หนาหนาสองหมื่นเก้าลูกตัวแม่เด้อครับเด้อหุ่นลูกอยู่ทางหุ่นนะครับเดี๋ยวจังเบิ้งกันนะครับเนาะเอาพอเบิ้งแม่ชัดๆก่อน นะครับตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
ประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิเด้อครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพยายามให้ลูกทางนี้กันพี่น้อง
ลูก ลูกนาสิหัวโล้นธรรมชาตินะครับผมเบิ่งมันไม่มีเขา
เนาะ นี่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 สองหมื่นเก้าลูกงามนี่พี่น้องครับ
งาม
นี่ นี่ขนฟูๆนี่คือท่านได้ผัดขนซื้อได้อครับพี่น้องครับ
แม่เพิ่นเลี้ยครับ
แม่เพิ่นเลี้ยพร้อมนะครับเนาะนี่แหละสองหมื่นเก้าจริงๆนี่คมถือว่าคมใหญ่
ครับ แม่เลี้ยครับ
พอต่ออีกอยู่นะครับพี่น้องครับนี่ อ่ะบงมุมสูง นะครับพี่น้องครับ ของลูกเด้อครับพี่น้องเด้อนี่ นี่ดูชัดๆนะครับ อ่ะแม่ทองว่างแต่ว่าตัวนี้ให้ลูกงามอยู่พี่น้องครับนี่เอาหางลูกใหญ่ๆเป็นง้อ
คิงดีครับ ถ่ายดีครับ
อ่าเป็นง้อโบดทั้งแม่ทั้งลูกลูกนี่ก็เริ่มเป็นท้ายบักน้าตัดแล้วเด้อพี่น้องครับนี่
ถ่ายดี
ดากม้วนลิงเข่งแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ลูกเพิ่นนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผู้ใดอยากเบิ้งที่เด็ดก็จังเบิ้งนะครับพี่น้อง นี่ลูกตัวย่างหนาเด้อครับพี่น้องแม่ต่อไป นี่ นะครับ อ่ะว่าสองหมื่นเก้าหนึ่ง นะครับ อ่าเลือกเอา เดี๋ยวต่อไปนะครับสิพาเบิ้งอ่าที่เด็ดตัวนี้นะครับผู้ใดเห็นว่าชัดนี่ ขึ้นไปเบิ้งช่วงต้นคลิปได้เด้อพี่น้องเด้อลูกนี่ย่างหนา ลูกของพ่อไหนครับ
ฮิวโก้
ฮิวโก้
แม่นครับ
ฮิวโก้นะครับน้องจะเดือนแล้ว
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนหนาครับขักเด้อครับพี่น้อง เอออันแปดเดือนไปลูกเจ็ดเดือนนะครับ นี่ เจ็ดเดือนเออให้แม่เออย่างไปโอเค นะครับอ้าว นี่นี่สิพาเบิ้งลูกทางนี่ชัดๆนะครับ ใช่ละ
ไปมาทางพี่แล้ว
นี่ทางพี่ละเออ อ่ะอ่ะ นี่ นี่เอาเบิ้งลูกกันพี่น้องครับ ฮิวโก้นะครับเนาะ เจ็ดเดือนเดี๋ยวได้พี่น้องผมหามุมให้มันดีๆเล็กน้อยกันนะครับ เออ นะครับนี่เบิ้งถ่ายลูกเออนี่นะครับ เอาแม่สูงเท่าไหร่
แม่สูงร้อยสี่สิบสามถึงร้อยสี่สิบห้า
แม่สูงร้อยสี่สิบสามถึงร้อยสี่สิบห้าได้นะครับเนาะ
เงาเงาแห้งครับ
อ่า แม่ตัวบักเงาย่างหนาเลยครับพี่น้อง
แม่ท้องแล้วนะครับ
โอ้แม่ท้องเลยติ
แม่ท้องวิโก้สองล้านสามเดือนกว่าอันตราซาวด์แล้ว
แม่ประกันท้องให้พร้อมนะครับ
ประกันท้องประกันตำหนิครับมีคลิปตรวจเรียบร้อยครับ
เออเอาไล่ลูกเขาทางซ้ายครับ แม่ลูกที่ไหนครับ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับเนาะเออนี่เอาซื้อสองได้สามพร้อมเด้อพี่น้อง เอา คู่นี้ฮ้อยดิวเปิดไว้เท่าไหร่
ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าหมื่นเก้าสองได้สามพ่อเอาครับพี่น้องครับตัวนี้เอา
แต่ลูกก็เกินโตล่ะ
หลายคนอาจจะถามแยกนะครับพี่น้องครับนี่ถามเอาเด้อตัวนี้แยกเอาเป็นคู่นี่แหละพี่น้อง นี่แม่เบื้องหลังลูก นะครับ เออนี่เบื้องแผ่นหลังเบื้องแข้งเบื้องขาเบื้องท้าย ตัวนี้ถือว่างามเลยแหละครับผม ตัวยาวๆได้แม่เลยเด้อครับ
เรียกก็ได้แต่ว่ามันหัดราคามันค่อนข้างที่จะ <laughs> เบิ่งยาก
นี่ เดี๋ยวนะ
ราคาก็อยู่น้ำลูกหลาย โอเคสวยลูกสวยมา
เออมุมมุมนี่เอา หาหมื่นเก้าอันนี้คือซื้อสองได้สาม
นั่นแหละ แม่นครับ
อยากจะแยกนี่ให้พี่น้องถามเอานะครับเนาะ
ครับผม
เราสิภาพเบิ้งรายละเอียดแม่ชัดๆนะครับ เอออ่ะปล่อยไปเลยครับวันนี้ นี่ นี่นะครับเบื้องหน้าตา
หูเชื่องหนางามครับปากไง
หูโหถึงเชื่องพร้อมครับ อ่ะนี่ อ่ะเดินข้างหน้าลูกไป
ไปยังยัง สวยครับสวย
เออ
ไปยัง
เดินไปทางคุณลูกไป
เออ
นี่นี่นี่เบื้องท้ายใส่กัน
แม่เพิ่นเป็นงัวดูกหมูบ่จ้อยเป็นนะครับ
นี่ อ่ะ นี่นะครับพี่น้องเออออกมาเบิ้งชัดๆวะนี่ นี่ตัวลูกเพิ่นอันนี้คลิปจบเลยได้เพียงแต่อยากให้เห็นชัดๆซื่อๆนะครับเนาะนี่เบิ่งเงาหางแม่เพิ่นเป็นงัวโบดแบบจัดเต็ม เออนี่เบิ่งมุมนี่ เอามึงคักๆโลด เออ มุมนี่สวยๆเลยนะครับเนาะนี่ กะน่าจะมีให้แค่นี้เนาะฮ้อยดิวเนาะ
แม่นครับ
ครับผมกะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ